วันนี้ Cloud the Series นะคะ จะพาไปสัมผัสหนึ่งในบริการที่ทรงพลังมาก ๆ ของ Google Cloud Platform ค่ะ มันคือบริการที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถจัดการและเก็บรักษาโค้ดของทีม รวมไปถึงโปรเจกต์ให้มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยค่ะ มีฟีเจอร์เด็ด ๆ อะไรบ้าง ทำไมถึงนิยมกับนักพัฒนาและทีมผู้ใช้งานค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Cloud the Series นะคะ จะพาไปสัมผัสหนึ่งในบริการที่ทรงพลังมาก ๆ ของ Google Cloud Platform ค่ะ ซึ่งเรียกว่า Google Cloud Source Repository ค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Google Cloud Source Repository เนี่ย มันคืออะไร แล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ Google Cloud Source Repository นะคะ มันคือบริการที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถจัดการและเก็บรักษาโค้ดของทีม รวมไปถึงโปรเจกต์ให้มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยการใช้งาน Git ในพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Google Cloud Platform ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และเรามาดูกันค่ะว่า Google Cloud Source Repository เนี่ย มีฟีเจอร์เด็ด ๆ อะไรบ้าง ทำไมถึงนิยมกับนักพัฒนาและทีมผู้ใช้งานค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าทีมงานสามารถที่จะแชร์โค้ดด้วยกันได้อย่างง่ายดายค่ะ เพียงทุกคนไปเพิ่มสมาชิกในโปรเจกต์ก็สามารถเข้าถึงโค้ดได้อย่างง่ายๆ และเปลี่ยนแปลงโค้ดได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่ต้องคอยกังวลในเรื่องความปลอดภัยเลยล่ะค่ะ เพราะ Google Cloud Source Repository เนี่ยเขามีการควบคุมอย่างแม่นยำด้วยระบบ IAM นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเข้าถึงประวัติการเปลี่ยนแปลงของโค้ดได้อีกด้วยค่ะทำให้สามารถติดตามการพัฒนาและปรับปรุงโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนการใช้งาน Google Cloud Source Repository นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ สามารถใช้คำสั่ง Git ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคย และพอจะรู้จักกันอยู่บ้างแล้วค่ะ อย่างเช่น commit ค่ะ push and pull ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ และการค้นหาโค้ดแบบละเอียดยิบ พร้อมสามารถตรวจสอบการแก้ไขของโค้ดได้อย่างแม่นยำสุดๆเลยค่ะ และไม่ใช่แค่นี้นะคะ Google Cloud Source Repository เขายังมีความสามารถในการทำ mirroring มาจากบริการ Git เช่น GitHub และ Bitbucket ค่ะ ทำให้เมื่อคุณ commit โค้ดไปยัง GitHub หรือ Bitbucket นะคะ โค้ดก็จะถูกคัดลอกไปยัง Google Cloud Source Repository ในทันทีเลยค่ะ ก็ทำให้สามารถนำโค้ดไปใช้ในบริการอื่นๆของ GCP ได้อย่างง่ายดายค่ะ สุดท้ายนะคะ ต้อมก็อยากจะชวนทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์การใช้งาน Google Cloud Source Repository ด้วยตัวเองดูนะคะ ลองใช้กับโปรเจกต์ของตัวเองดูค่ะ แล้วจะรู้ว่ามันสะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งจะรู้ด้วยว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมในวงกว้างของนักพัฒนาทั่วโลกค่ะ และห้ามพลาดคลิปดีๆจากพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ และเหมือนเดิมเช่นเคยเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากติดต่อแบบรวดเร็วทันใจ ก็สามารถติดต่อพวกเราผ่านช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้ Cloud the Series ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ